ท้ายที่สุดประชาชนเขาต้องการอะไรเพราะนะครับมิฉะนั้นจะกลายเป็นปัญหาในอนาคต แม้กระทั่งว่า ถ้าสภาร่างและสภาปฏิรูปร่างรัฐธรรมนูญมานี่นะครับและก็ทางคณะยึดอำนาจไม่สามารถรับได้นะครับก็ต้องแต่งตั้ง นะครับสปช.ขึ้นมาใหม่เวลาก็ยื่นออกไปแต่ผมไม่ต้องการมองโลกในแง่ร้าย แต่เอาเวลาตั้งต้นเนี่ยนะครับเราจะปล่อยให้บ้านเมืองนั้นมันเดินเข้าไปจนกระทั่งเราไม่พอใจและก็กลายเป็นปัญหาเดิมที่เราเคยเป็นไม่ควรจะเป็นเช่นนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การร่างรัฐธรรมนูญโดยมีรากตั้งต้น นะครับจากแนวความคิดเรื่องการปฏิรูป และคนในซีกฝ่ายขั้วกับผมนั้น ก็ชัดเจนว่า เราไม่ได้เข้าไปอยู่ในข้างในนั้น เหตุผลก็ประกาศชัดเจนนะครับได้ประกาศมาตั้งแต่ต้นว่าจะไม่เข้าไปรับตำแหน่งใดๆอันเป็นผลพวงของการยึดอำนาจ และก็เป็นจุดยืนเสมอต้นเสมอปลายและเป็นการพูดอย่างตรงไปตรงมา และก็แบบไม่ทะเลาะกันไม่มีปัญหากันนะครับและตลอดระยะเวลานะครับเราก็พิสูจน์นะคำไหนก็คำนั้นกันเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งที่มีความเห็นว่า ประชาชนจะต้องเตรียมการที่จะร่วมแสดงความคิดเห็น และก็เป็นสิทธิเพราะนะครับก็พูดชัดเจนว่าการปฏิรูปประเทศไทยนั้นเป็นหน้าที่ของพลเมือง ส่วนสภาปฏิรูปเขาจะได้ฟังใครฟังความกันว่าในแต่ละซีกเขามีความเห็นกันอย่างไรนั้น นะครับและก็ถ้าเสียงส่วนใหญ่เอากันอย่างไรถ้าปฏิบัติตามขั้นตอนนะครับของสสรชุดปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเนี่ยที่บอกว่าประชาชนมีสิทธิ์มีเสียงมีส่วนเนี่ย ไอ้นั่นแหละครับจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด บางเรื่องนะครับในฉบับเดียวกันมีความเห็นแตกต่างกันบางมาตราเห็นพ้องต้องกันแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยนะครับประชาชนก็รับกันได้ ว่านี่คือกติกาของประเทศไทย ผมต้องการให้บรรยากาศเนี่ยนะครับ ตั้งแต่คณะกรรมาธิการยกร่างจนกระทั่งสภาปฏิรูปได้ฟังความประชาชน ว่าเขาต้องการอะไร แล้วอะไรเนี่ยนะครับเมื่อร่างกติกาไปแล้ว ไม่มีปัญหา บ้านเมืองจะได้มีความปกติสุข ตามที่แต่ละฝ่ายเขามีความต้องการ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การสนทนาของพวกเรานั้นก็จะใช้วิธีฟังความพี่น้องประชาชนเช่นเดียวกันว่าเราต้องการรัฐธรรมนูญที่มีเนื้อหาใจความกันอย่างไร และแน่นอนที่สุดนั้นก็คือว่า ผมเชื่อว่าสายเลือดแห่งความเป็นคนไทย ไม่ว่าคุณจะประกอบอาชีพอะไรมีฝ่ายไหนกันอย่างไรเนี่ยนะครับ แต่ลึกที่สุดในสันดานแห่งความเป็นคนไทยนั้น นั่นคือการรักความยุติธรรม ความเสมอภาคไม่มีการเอารัดเอาเปรียบกัน และก็ไม่มีความเหลื่อมล้ำกัน กติกาสูงสุดของชาติบ้านเมืองคือรัฐธรรมนูญนั้นต้องมีโฉมหน้ากันไปอย่างนั้น เพราะฉะนั้นตั้งแต่จุดสตาร์ทตั้งต้นมีคนส่วนหนึ่งพี่น้องอย่าไปดูว่าใครเป็นใครอย่าไปดูว่าพวกนี้มากนะครับพวกเราไม่มีเลยอย่าไปสนใจ นะครับนั่นเป็นเพียงแค่เปลือก คนเนี่ยนะครับเป็นเพียงแค่เปลือกเนื้อหามันคือแก่น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับแก่นนี่มาจากอะไรก็ตอบว่ามาจากประชาชน ผมยกตัวอย่างว่าตอนร่างรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ บรรยากาศเนี่ยนะครับแย่กว่านี้สิ บรรยากาศเวลานั้นคณะกรรมาธิการยกร่าง นะครับขนาดนั้นเนี่ยนะครับคือการวางแผนสืบทอดอำนาจ นะครับผมเรียนเล่าเป็นเกร็ดประวัติศาสตร์ มีการพยายามไปเขียนในขั้นตอนยกร่าง ให้อำนาจนายกรัฐมนตรีสามารถใช้อำนาจนะครับทั้งนิติบัญญัติบริหารตุลาการได้ พวกผมเองก็ออกมาต่อต้าน ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับมีโอกาสไปคุยกับคนที่ยกร่าง คุณมีชัยฤชุพันธ์เนี่ยนะครับที่ทำเนียบรัฐบาล ผมเองก็ยังเป็นเด็กกันอยู่บอกว่ามาตรานี้รับไม่ได้ไม่เป็นประชาธิปไตย เมื่อกระแสสังคมมีความเห็นที่สูงขึ้น ท้ายที่สุดมาตรานี้เขาก็ออกกันไป นะครับเช่นเดียวกันก็คือว่าหลายอย่างนะครับถ้าเราเห็นว่ามันไม่ถูกต้องเราก็ส่งเสียงกันไปนี่ไม่ได้เกี่ยวข้องการบริหารการ แก้ไขปัญหาของประเทศก็ว่าไปนะ แต่ว่าสนามการปฏิรูปทางการเมืองนั้น จะต้องนะครับฟังความที่แตกต่างกันไป เพราะนี่คือทางออกของประเทศไทยเป็นโอกาสเดียว นะครับที่พูดและมีโอกาสจะเป็นไปได้ และถ้าทำไม่ดีจะกลายเป็นปัญหาใหม่และเป็นสิ่งที่เราคาดไม่ถึงกันเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจุดยืนของพวกเรานั้น นั่นก็คือว่าเอาละเมื่อแต่ละฝ่ายได้ใช้สิทธิเรื่องการแสดงความคิดเห็น เราก็จะใช้สิทธิแสดงความคิดเห็น ชวนพี่น้องประชาชน นะครับส่วนผลจะออกมาอย่างไรนั้น ก็เป็นเรื่องของอนาคต แต่ถ้าอะไรเป็นสิ่งที่ดีงาม เป็นสิ่งที่เป็นหลักการประชาธิปไตย ที่สากลเขาปฏิบัติกันนะครับทุกฝ่ายเท่าเทียมกันทั้งหมดนะครับที่เข้ามาสู่สนามนี้พลเมืองไทยหกสิบสี่ล้านคนนั้นมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกันหมด รัฐธรรมนูญต้องแสดงเจตจำนงกันอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเรียนกับท่านทั้งหลายว่า กระบวนการถัดจากนี้ไป อย่าได้ไปใส่ใจว่า นะครับหน้าคนนั้นเป็นนี้เป็นยังไงนะครับผมนั่งฟังบางคนมานั่งวิเคราะห์นะครับในโทรทัศน์บางช่องไอ้คนนี้มันอย่างนั้นคนนั้นเป็นยังไงคนนี้เป็นยังไง ถ้าเราสนใจบุคคลเนี่ยนะครับเราจะทำเรื่องสาระไม่ได้เลยผมทิ้งเรื่องเปลือกไป นะครับเอาเปลือกโยนทิ้งไปแล้วเรามาเอาแก่นสารว่าเนื้อหาสาระมันโฉมหน้าออกไปยังไง เพราะถ้าไปบอกว่าคนนั้นใช้ไม่ได้นี่ไม่ใช่เอาแล้วทำไมไม่เข้าเรานี่คือจุดยืนนะครับขององค์กรนปชคือการไม่เข้าไปร่วม แต่นะครับการแสดงความคิดเห็นก็เป็นสิทธิฐานะพลเมืองและไม่เป็นปัญหาอุปสรรคกันไม่มีความแตกแยกเพราะนี่นะครับ คือการแสดงนะครับเจตจำนงของประชาชนในซีกนี้ที่เขามีความรู้สึกว่าต้องการในโฉมหน้ากติกาสูงสุดของบ้านเมืองนั้นเป็นอย่างไร นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าได้ห่วงใยเลยว่าเอ๊ะเราจะเสนอความคิดเรื่องการปฏิรูปการเมืองเรื่องรัฐธรรมนูญได้หรือเปล่า อย่างไรเรื่องนี้ก็นะครับหัวหน้าคอสช.ก็พูดชัดเจน นะครับก็ต้องฟังความประชาชนกันทุกฝ่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ ผมเรียนกับท่านทั้งหลายว่านี่จะเป็นเวทีที่สำคัญ เป็นเวทีที่กำหนดอนาคต แต่ว่าไม่ใช่ว่าไอการไปแสดงความเห็นว่าต้องการในกติกาของบ้านเมืองนั้นเป็นประชาธิปไตยเท่ากับเป็นการไปสมคิดกับผู้ยึดอำนาจอีกอย่าได้ใช้วิธีการกันอย่างนี้ ผมเรียนชัดเจนว่าในโลกแห่งความเป็นจริงนั้นเมื่อเราต้องการจะสื่อสารและป้องกันเหตุในอนาคต ถ้าเราอยู่เฉยๆกันแล้วรอจนกระทั่งมีเหตุ มันไม่ค่อยจะมีความยุติธรรมสำหรับคนที่ประสบเหตุเรื่องความสูญเสีย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในกรณีนี้เราจะช่วยหาทางป้องกันกันได้ นั่นหมายความว่าในทางในทางการเมืองนะครับซึ่งจะเป็นหัวใจหลักนั้น จะมีเนื้อหาสาระกันอย่างไร ไอ้เทคโนแครตมือร่างรัฐธรรมนูญอาชีพนั้น คุณจะเขียนสอดคล้องตามเจตจำนงของประชาชนหรือเปล่า และระหว่างทางถ้ามีการเสนอกันมานั้น เสียงของประชาชนนั้นจะเป็นอย่างไร ปลายทางเนี่ยนะครับแม้ว่าจะไม่ได้บัญญัติกันเอาไว้ว่าจะต้องทำประชามติแบบรัฐธรรมนูญปีห้าสิบก็ตามเนี่ยนะครับแต่ถ้าปลายทางเห็นแล้วว่ามันมีความขัดแย้ง มีความเห็นที่แตกต่างกันมาก และนำพาไปสู่ความเสียหายที่เกิดขึ้นก็ต้องยังไงก็ต้องกลับไปถามความประชาชนวันนั้นก็ต้องไปคิดกันว่าจะต้องไปทำประชามติกันหรือเปล่าอย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมต้องการให้พี่น้องประชาชนได้ติดตามเรื่องนี้กันอย่างใกล้ชิด และได้ใช้ความคิดกันว่า เราต้องการปรารถนาให้บ้านเมืองนั้น เป็นประชาธิปไตย และมีเนื้อหาใจความ อำนาจของประชาชนอยู่ตรงไหนกันอย่างไร ด้านอื่นๆนั้นเมื่อการเมืองนะครับถูกต้อง ด้านอื่นๆนั้นจะถูกต้องกันไปหมด แต่ถ้าการเมืองมันบิดเบี้ยว นะครับกระบวนการที่มาต่างๆนั้น มันไม่ได้สอดคล้องกับเจตเจตจำนงของประชาชน ท้ายที่สุดมันจะบิดเบี้ยวนะครับมาตั้งแต่ตอนแรกเหมือนกับการติดกระดุมนะครับถ้าเม็ดแรกมันผิดซะแล้วเม็ดสองเม็ดสามสี่ห้าหก ผิดตามกันอย่างแน่นอนดังนั้นเนี่ยนะครับ เราก็มีความปรารถนากันว่า ถ้าการตั้งต้นและต่างฝ่ายต่างมีเจตนาเพื่อชาติบ้านเมืองอย่างแท้จริง ผมก็ว่าไม่มีปัญหาอะไรเลย ถือว่าต่างฝ่ายต่างทำหน้าที่ที่ดีที่สุดให้กับชาติบ้านเมืองนี้ ส่วนด้านอื่นๆก็รองลงมาแต่ได้มีโอกาสนะครับจะได้ถูกบัญญัติกันเอาไว้ เรื่องการจัดสรรทรัพยากรว่ากันยังไงการปกครองส่วนท้องถิ่นจะเอากันอย่างไรด้านพลังงานจะว่ากันอย่างไรซึ่งเป็นปัญหา อย่างไรเนี่ยนะครับเรื่องเหล่านี้จะต้องเป็นปัญหาต่อไปคือทุกเรื่องไม่ใช่หมายความว่าถ้าได้ทำเนี่ยนะครับตรงกันแล้วมันจะจบประเทศทุกประเทศในโลกเนี่ยนะครับไม่มีวันจบนะครับมันก็มีเหตุขึ้นมาใหม่ นะครับมีวัฒนาการขึ้นมาใหม่ในแต่ละยุคในแต่ละสมัยต่อมาเพียงแต่ว่าณปัจจุบันนี้ นะครับทำสิ่งที่มันสอดคล้องกับความต้องการของประชาชน นั่นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดและไม่มีใครเนี่ยนะครับ นะครับที่ทำถูกกันไปทุกเรื่องหรือทำผิดกันไปทุกเรื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหลักการของระบอบประชาธิปไตยก็มีกันง่ายๆว่าให้ยึดเสียงข้างมากฟังเสียงข้างน้อย นะครับไม่ใช่ว่าให้ยึดเสียงข้างน้อยแล้วฟังเสียงข้างมากมันก็ไปกันไม่ได้บ้านเมืองนี้ดังนั้นเนี่ยนะครับ ทิศทางความรู้สึกกันมาตั้งแต่ต้นนี้ถ้าเราได้มีโอกาสได้นั่งสนทนานะครับ และก็เห็นว่าสิ่งเหล่านี้ต่างเป็นประโยชน์ร่วมกันอย่างที่ผมอธิบายความตั้งแต่วันแรกว่า บรรยากาศของประเทศไทยเนี่ยครับมีรูระบายเช่นนี้ผมเองก็ฟังรายการของช่องฟ้าวันใหม่ <laughs> หรือช่องอื่นๆดูเขาคิดอ่านกันอย่างไรนะครับช่องปกติเราก็ดูกันมานานแล้วนะครับช่วงช่องเพื่อนพ้องน้องพี่เราก็ดูกันไปดูสลับกันไปนะครับว่าแต่ละฝ่ายก็ได้สำแดงความรู้สึกกันอย่างไรซึ่งเขาก็สำแดงกันมาอย่างเต็มที่เนี่ย ซึ่งผมเองก็เห็นว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะการมีรูระบาย นะครับไม่เป็นการปิดอย่างสนิท เพราะปิดอย่างสนิทนั้นนะครับเมื่อมันพูดง่ายๆว่ามันระเบิดออกมานั้นมันควบคุมมันกันไม่ได้และกลายเป็นความเสียหายอย่างรุนแรง แต่เปิดรูระบายกันแบบนี้นะครับอย่างที่ผมบอกว่าเอาละสามร้อยหกสิบองศาเป็นวงรอบนั้น เราไม่สามารถสนทนากันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาก็เป็นรูระบายนะครับได้มีโอกาสได้สนทนาในแต่ละเรื่องในแต่ละปัญหาและต้องสนทนาอย่างตรงไปตรงมาและเป็นจริง และผมก็พูดมาตั้งแต่ต้นและบอกกับบรรดาเพื่อนพ้องน้องพี่ว่าที่มานั่งจัดรายการจะต้องไม่มีลักษณะที่สอบหลอ นะครับและต้องไม่พูดให้ถูกปิด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอะไรที่มันเป็นหลักการเนี่ยนะครับเราก็ต้องยึดและก็เดินหน้าเข้าไป ไม่เน้นเรื่องตัวบุคคลมองประเทศไทยไปข้างหน้า ว่าเราจะกำหนดจังหวะย่างก้าวกันอย่างไรนะครับเดี๋ยวพบกันต่อในช่วงที่สองครับ ครับ ก็เข้ามาพบกันในช่วงที่สองกันต่อนะครับก็จะจุดเริ่มต้นเรื่อง เอส เอ็ม เอส นะครับเดี๋ยวก็คงจะได้ขึ้นเลขที่หน้าจอนะครับหมายเลข สี่หกแปดเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ สี่หกแปดเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ เพื่อที่จะให้พี่น้องได้ร่วมแสดงความคิดเห็นกันนะครับแต่ว่าภายใต้กติกาว่าท่านต้องส่งข้อความที่สามารถที่จะออกได้นะครับคือหมายความว่าถ้าส่งความคิดเห็นชนิดที่ออกอากาศไม่ได้ ก็ออกอากาศไม่ได้เพราะถ้าตามใจท่านนะครับไอ้นู่นก็ปิดสถานีก็เอากันเป็นว่าเราเอาเรื่องที่ให้กำลังใจหรือมีความคิดเห็นนะครับในลักษณะสร้างสรรค์กันระหว่างกันนะครับเพื่อที่จะได้ รวมร่วมได้แสดงความคิดจะได้สื่อสารกันว่าพี่น้องที่อยู่ตามภูมิภาคต่างๆหรือพี่น้องที่อยู่ในต่างประเทศ ระบบการรับชมกันเป็นอย่างไร เพราะเนื่องจากว่าแต่ละสถานีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรานะครับช่องยี่สิบสี่ช่องฟ้าวันใหม่นะครับนี่วันเอทีวีเดิมเนี่ยนะครับพูดง่ายๆว่าต้องมีคลื่นกันใหม่กันเป็นส่วนใหญ่นะครับต่างฝ่ายต่างควานหากันว่า เราจะนะครับรับพี่น้องประชาชนจะได้รับ ชมกันอย่างไร เพราะในบางจานนั้น นะครับก็อยู่เลขนี้นะครับบางกล่องก็เลขนี้ประธานโทษแต่ต้องขอบคุณเนี่ยนะครับเจ้าของทุกกล่องนะครับแล้วก็แฟร์กันดีก็คือหมายความว่าให้กับทุกสถานีเขาได้บรรจุไว้ในแต่ละกล่องเพื่อได้ติดตามนะครับข่าวสารกันในทุกด้านและผมเชื่อว่านะครับทุกช่องก็ได้ทำหน้าที่และก็ได้รักษาสถานีของตัวเองนะครับในการอธิบายความต่างๆตามความเชื่อความคิดเห็นของตัวเองเราฟังกันได้นะครับถึงอย่างไรปลายทางอย่างไรเราเป็นคนไทยด้วยกันนะครับนั่นสาระละ เราอาจจะไม่เห็นด้วยกันในบางเรื่อง นะครับเราอาจจะมีการเห็นด้วยกันในบางเรื่องหรือไม่เห็นกันสักเรื่องก็ตามแต่เราก็ยังเป็นคนไทยอยู่ยังจะต้องอยู่ร่วมกันหลักการแสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างนั้นยังมีความจำเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ร่วมแสดงความคิดเห็นมาแต่ในเบื้องต้นนั้นก็ต้องการต้องการจะรับรู้ว่าการนะครับการรับชมรับฟังกันเป็นอย่างไรในเบื้องต้นก็รู้กันว่าเอาโทรศัพท์ก็รับได้แล้วนะครับในบล็อกในอะไรก็เผยแพร่กันไปเร็วมากนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับต่างฝ่ายต่างช่วยกันเพื่อที่จะเผยแพร่นะครับและผมยังยืนยันว่าเราควรจะฟังความให้รอบด้านนะครับฟังเขาฟังเรานะครับฟังกันในแต่ละภาคส่วนว่าคิดกันอย่างไรและเราคิดกันอย่างไรนะครับถ้าเราเห็นต่างเราจะเสนอความคิดกันอย่างไรนี่เป็นภาระหน้าที่ เพราะก่อนเนี่ยนะครับ ที่เขาจะออกความคิดกันอันนี้เนี่ยเขาก็ระดมความคิดนะครับว่าในซีกเราคิดกันอย่างไรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปฏิรูปการปรองดองความสมานฉันท์อะไรกันชัดเจน ผมอธิบายความอย่างตรงไปตรงมาว่า เอาเรื่องหลักก่อน นะครับนี่เล่าให้ฟังเพราะว่าเป็นเรื่องที่พูดมา เช่นว่าจะสลายสีเสื้อได้ไหมอันนี้เอายกตัวอย่าง ผมอธิบายความชัดเจนว่า ว่าเสื้อเนี่ยเป็นสิ่งสมมุติสีคือสิ่งสมมุติ แต่แกนหลัก ที่ลึกที่สุดนั้น นั่นคือความเหลื่อมล้ำความอายุติธรรม ความเป็นสองมาตรฐาน ที่มันกัดกร่อนความรู้สึกของประชาชน ในอีกซีกหนึ่งที่เขาเห็นว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าต้องการจะแก้ไขปัญหาเรื่องสีเนี่ย ต้องมาแก้ไขปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำ เรื่องความอยุติธรรมทั้งหลายเรื่องความเป็นสองมาตรฐาน ดังนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเราไปแก้ไขปัญหาที่เปลือกนะครับบอกว่าเอาสีสีต่อไปนี่ไม่มีสีกันแล้ว ใครก็พูดได้ นะครับ